สวัสดีครับวันนี้เรานำเสนอหลักสูตรการเรียนแบบออนไลน์ในช่วงเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะเปิดภาคหน้าวันที่ สี่ ตุลานะครับ เนื่องจากทางการยังไม่อนุญาตให้เปิดในชั้นเรียนได้นะครับ เราจึงเสนอการเรียนการสอนภาษาเกาหลีผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ เป็นโปรแกรมสอนสดนะครับ เปรียบเสมือนการนั่งเรียนในชั้นเรียนเลยนะครับ คอร์สเราจะเปิดวันที่ สี่ ตุลา ถ้าใครสนใจที่จะเรียนก็สามารถโอนชำระเงิน ได้ที่ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีโรงเรียนโคเรียศึกษานะครับ เลขบัญชี สอง แปด สี่ เจ็ด ห้า แปด หก สาม ห้า เจ็ด นะครับ หลังจากที่โอนชำระค่าเรียนแล้วก็ส่ง ไลน์ ไอ ดี มาที่ โคเรียศึกษาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ K O R E A S U K S A นะครับ โคเรียศึกษานะครับ คอร์สนี้เรา ถ้าใครลงสมัครคอร์สนี้เราสามารถได้เรียนถึง สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง สามารถเรียนได้ทั้ง เรียนแบบออนไลน์สอนสดผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ step ที่สอง ถ้าหากว่าทางการอนุญาตให้เปิดเรียนได้ปกติ สามารถเข้ามาเรียนในชั้นเรียนได้ตามปกตินะครับ อันดับที่สาม หลังจากที่สอบผ่านแล้วสามารถเข้ารับการฝึกทักษะ ก่อน ก่อนสอบทักษะได้ด้วยนะครับ ส่วนสวัสดิการอื่นๆก็ปกตินะครับ ก็ ฟรีเอกสารตำรากระเป๋าเสื้อนักเรียนนะครับ ฟรีที่พักกรณีที่เข้ามาพักเรียนเพิ่มเติมนะครับ Wi-Fi พาไปสมัครพาไปสอบดูแลตลอดจนกว่าจะสอบผ่าน ฝึกอุปกรณ์สอบทักษะเสมือนจริงเรียนซ้ำฟรีได้จนกว่าจะสอบผ่านนะครับ ใครสนใจที่อยากจะเรียนนะครับ โทรเข้าหาได้เลยครับ โทรสอบถามแล้วโทรจองคอร์สแล้วโทรโอนตังชำระได้ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ ค่าเรียน เก้าพันห้าร้อย บาท ชำระครั้งเดียวเรียนได้จนกว่าจะสอบผ่านนะครับ ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่สนใจ ส่วนข่าวสารการเปิดรับสมัครหลังจากรัฐบาลเปิดประเทศคงจะมีข่าวดีนะครับ ข่าวดีในการเปิดรับสมัครสอบ แต่ช่วงนี้ต้อง รอรัฐบาลเปิดประเทศก่อนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ ถ้าเรารอรัฐบาลเปิดประเทศหรือรอประกาศรับสมัครก่อน การเรียนเราก็ คงเรียนกันไม่ทัน ฉะนั้นสำหรับผู้ที่มีแผนมีแปลนที่อยากจะไปทำงานประเทศเกาหลีอยู่แล้ว สามารถเริ่ม เริ่มค้นคว้าเริ่มศึกษาเริ่มหาที่เรียนกันได้แล้วล่วงหน้าไว้นะครับ ขอทุกคน โชคดีนะครับ แล้วก็ฝากโรงเรียนโคเรียศึกษา สาขาอุดรธานี สาขานครพนมไว้ด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้เรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ